สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งวีสองค่ะ วันนี้พามาดูทีมงาน เปิดบ่อใหม่ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เคลียร์ลิงก์
บอกนะ
ขุด
แล้วลองเบิ่ง
ขุดกอไผ่ออกสามกอ
บ่มัน มันมาเป็นกี่โตมลงไปเบิ่งก่อน มาขยายนะเดี๋ยว
แล้วก็ที่
มามาเบิ่งก่อน
ไปเบิงไปเบิงไปเบิง
ทั้งมันมันเทไปได้มันลม
มายื่น
มันขยายไปทั้งพุ่น อ่า
อืม
แต่ว่ามันก็ลงลงมาตั้งนี้ว่าถ้ารถลงมานี่ได้ก็คือแตงลงมาบนนี้มันบ่เลิกดอกนั่นถ้าเอาเอานี่ออกนั่นบัดนี้ ก็บ่ฮู้ว่ารถไถรถแมคโครเคยใจเฮาก็บ่เคยขับเนาะ
บ่คือบ่ขยายทางนี้
ขายขยายทั้งนี้มันได้ยังใส่สูบน้ำใส่หรอ
บ่ว่ามันสิเปิดไว้หน้าหนึงน่ะเปิดไว้หน้าหนึงให้รถดำมันยืนนี่ยืนลงจักเมตรหนึงนี่
ลงมานะ
แล้วก็มันสิง่ายเลยไมโครมันสิยืนนี่
เอา
มันสิง่าย
ได้ถ้าถ้าว่าบ่ขี้ตมว่าขี้ตมมันเลย
มันสิเปิดหน้าออกมาเอง
เฮ้ยแต่ว่ามันสิถึงเชียงไหนบัดนี้เฮาสิพูดถึงเชียงไหนบัดนี้บ่
เดี๋ยวเปิดหน้ารถดำยืน รถดำมันยืนนี่ไมโครมันสิดึงดึงถึงมันเลยนี่
ดึงถึงมาเลยบ่แต่ว่าเอาเชียงนั้นบ่
แม่น นั่นแหละขอแค่
มันมันสิลงไหนเลิกปานใดบัดนี้
ปากบัวเขา แต่ไงเนาะแอลพวกพันมันลงไหนเบิ่งอ่ะ
โอ้พอพันรถน่ะบ่เป็นตาย้านแท้เว้ย
หมุนลงให้มันลึกๆเลย
อยากลงอีกจักเมตรครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองเมตร
สามเมตร
อีกมือไม่โคนึงบ่พันไง ทุน
มันไปจังหวัดดินดานเลยดินดานเลย
เอาเดี๋ยวบอกกันตอนวันนี้วันนี้เฮาก็อยากเวียนไว้นี่เจ้าเจ้านี่นี่
เยี่ยมไป
มันมันสิเลิกพ้นนะแนไปบนนี้รถมันแล่นบนนี้นะ
เป็น ฟังนะ เป็นฟังอีกบักนึงไหมอาร์ต
เออ
ห่างๆมันบ่
เออไปไปเชียงนั้นก็ได้แต่ว่ามามาถึงนี่ตบตบมาใส่บนนี้ให้ได้บ่นี่นี่ว่าให้มันเสมอบนนี้
เออ เป็นบาร์เป็นบาร์ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
บัดนี้ก็เอาลงไปโลดบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าดินเฮามันสิเท่าใดถ้าถ้ามันบ่พอก็ขายเลยก็ได้แต่ว่าให้เฮาพอก่อนนะแต่ว่าถ้าว่าเฮ็ดจังซั่นเฮาก็ตามใจเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เฮาคิดว่าจะลงวันนี้เข้าใจเด้อเฮาบ่ฮู้เนาะ
มันลงมาบ่ได้มันเล่น
แต่ว่าทีนี้เขาสิตักมันจังซี่บ่
แม่นไมโครไมโครยืนรอนี่มือฟาดใส่แล้ว
เอาโอเค มันสิได้ประมาณเท่าใดบัดนี้ถามหน่อย
สองร้อย
เอาเอาใจของเฮามันได้ร้อยตั้งเท่าใดบ่คือบ่
ต้องถามว่าเจ้าสิเอาเท่าไหร่
เอาร้อยหนึงก่อนสั่นเอา
ร้อยเงิน
ร้อยรถ
เอารถไถมาว่ะเฮ้ย รถไถเขาไปเขาไปอยู่เขาไปประชุม
โอ้ยพวกข้าราชการไปไปไปใส่กับไป
อืม
เราออกมายังคือบ่ไปประชุม
มาซื้อน้ำมัน
ซื้อมาให้เขา
กับบ่แม่นเจ้าของรถแมคโครสิฮู้ว่าเขาจังไดบ่เนาะก็สิฮู้ที่บ่เคยขับเนาะบ่ว่าเจ้าของแล่นแล่นลงไปเลยวะ
มาดูว่าจะได้กี่เที่ยว ดินเปียก เขาสูบน้ำใส่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าออกก่อนนะคะนี่ ให้มันถึงจินดาน แล้วค่อยมันขยายเอาตัวเดิม โอ้จมแล้ว จมแล้ว ลอกออกก้อนลอกออกอีกข้างก้อนเปียก จวดจ้างเดียว ห้องก่อน บูก่อนแล้วเนาะ มันน่าสิแย่มานี่เว้ย พอ เพราะว่าขุดกอไผ่ออกเป็นหลุม เดี๋ยวปูก่อน อย่าใส่เกตปูก่อนเด้อ
เอาลงมาลงมาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดี๋ยวสิไปจับดินให้ เออเอาโอ้ โหเว้ยเว้ยเนาะ
เจ้าของที่ก็ทำพิธีเซ่นไหว้ สามสิบหก แอล สามหก โควต้า
ไม่ได้ดอกต้นรัก ถ้าพูดไม่ได้แตกกันเลย ว่าห้ามขึ้นเลยว่าสั่น
ไหลไปนี่ เนี่ยไส้ดันน้ำนี่ไหม
เพราะเราต้องมาทางนี้อย่างเดียวเลย ขึ้นขึ้นไม่ได้ดอกแตก